เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม toy review นะครับ อยู่กับรายการ toy review นะครับ นี่ครับเราจะมารีวิวเจ้าปืนนี้กันนะครับ ปืนของเคียวริวเจอร์นะครับ อันนี้ครับ คนแถม อันนี้ของมือสองนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอาออกก่อน นี่นะครับ เขาจะแถมมาให้ทั้งหมดห้าอันนะครับ อันนี้ก็เป็นของมือสองครับ ให้มาห้าอัน ซื้อมาพร้อมกับตัวดาบเลยนะครับ ก็เลยแถมมาห้าอัน นะ นี่ครับ เราจะมาดู detail นะครับ ของมือสองก็ยังดีอยู่นะ นี่ครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ครับ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ ชักมาอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยชักขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราพอจะปล่อยครับ พอจะเอาลง นี่ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ เพื่อปิดอันนี้นะครับ มาเรามาเริ่มเล่นกันเลย อืมเรฟอิน แล้วก็ชักขึ้นครับ แล้วก็เสียบ เดี๋ยวเชอริเชนไฟเออร์ นี่นะครับ พอเวลาใช้ท่าไม้ตายก็ นี่นะครับ จะใช้ arm on นะครับ นี่ใส่นี่เข้าไปนะ arm on อ่าครับเนี่ยพอเวลาออกก็ชักขึ้นครับ มีปุ่มสองปุ่มนะ เห็นไหมครับ ก็อันนี้นะครับ มันก็จะลงมาอีกอันนึงครับ นี่นะครับ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อ้อ และอย่าลืม คอมเมนต์ใต้ description ด้วยนะครับ สวัสดีครับ